คะวันนี้ความรู้สึกค่ะข้าวทิพย์
โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆต่อตัวข้าวทิพย์เองแล้วก็ครอบครัวมากๆเลยค่ะที่ได้มีโอกาสคือรับเกียรติมารับโล่ลูกกตัญญูซึ่งข้าวทิพย์ก็ถือโอกาสนี้เป็นเป็นตัวแทนของลูกกตัญญูทั่วประเทศเลยทุกๆคนเลยก็ขอให้ชื่นชมรางวัลนี้ไปด้วยกันนะคะ
อ่ะโอมแล้วคะ
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจ กับครอบครัวมากๆเลยครับขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาอย่างดีนะครับผมแล้วผมก็จะเป็นลูกกตัญญูอย่างนี้ต่อไปตลอดชีวิตเลยครับ
เอออะอย่างหลายคนเขาเป็นวัยรุ่นจะไม่กล้ากอดกล้าหอมมากล้าบอกรักเราเป็นยังไง
ค่ะ เอ่อจริงๆข้าวทิพย์ก็เป็นนะคะข้าวทิพย์บ้านเกิดอยู่อำนาจเจริญก็จะแบบส่วนมากก็จะทำนากันจะเขินกับการแสดงออกในการบอกรักหรือการกอดแต่พอโตมาเราเริ่มเข้าใจว่าเอ่อการกอดหรือการบอกรักคือคือสิ่งที่จำเป็นมากๆที่จะเอ่อเหมือนกับเป็นสื่อที่บอกบอกให้คุณพ่อพ่อคุณแม่ได้รู้ว่าแบบเรารักเขานะเราเราอยู่กับเขาเราอยากดูแลเขาให้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
อืมแล้วอย่างที่เราเหนื่อยเราท้อกำลังใจสำคัญ
โหที่สุดค่ะที่สุดเวลาที่เราเหนื่อยหรือทำงานหนักๆมาคือโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่คือได้กำลังใจที่สุดเลยค่ะใช่
อืมเอาถือโอกาสบอกรักคุณแม่นะคะ
กะอ่าเขาที่กะฮักแม่เด้อแล้วก็สิเป็นลูกที่ดีของสังคมแล้วก็อีพ่ออีแม่แบบนี้ต่อๆไปเลยค่ะ
อืมอ่ะโอมนะคะเป็นไงหลายคนอายมาเขินก็ไม่กล้าบอกรักกอดคุณแม่คุณแม่
ครับ เออ สมัยก่อนเขินครับสมัยตอนยังวัยรุ่นวัยรุ่นครับเขินครับแต่ว่าหลังจากที่เริ่มโตขึ้นก็รู้สึกว่าลองดูก่อนลองลองลองกล้ากล้ากลัวกลัวๆทำดูก่อนครับแล้วก็เออผมได้รับความรู้สึกว่า fulfill ขึ้นกว่า กอดตุ๊กตาสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าเลยอะเวลาเราเหนื่อยหรือเวลาเราเห็นพ่อแม่เหนื่อยเราเข้าไปกอดเขาเราให้กำลังใจเขาหรือคุยกันด้วยคำพูดดีๆมันเป็นอะไรที่ทำให้สานสัมพันธ์ของครอบครัวแน่นแฟ้นมากๆครับซึ่งอย่างเมื่อเช้านี้ก่อนออกมาผมก็กราบเท้าคุณแม่
อ่า ใช่
เสร็จแล้วก็กอดแม่ แล้วเมื่อกี้กอดเมื่อกี้ก็ไปถ่ายรูปกับแม่ แล้วก็หอมแก้มแม่
เออ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่รู้สิ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำ
อืม
ใช่ ผมว่าตอนนี้กลายเป็นพ่อแม่น่าจะเขินหอมแก้มผมแทนแล้ว
เอออ่ะอ่ะฝากบอกหลายๆคนที่อยากยังกล้ากลัวกลัววันนี้เราเริ่มวันนี้ก็ได้อ่ะ
ครับ เริ่มได้เลยครับ วันนี้เลยครับ ไม่ต้องวันแม่วันไหนก็ได้ได้ทุกวันเลยครับ วันวันแม่คือวันทุกวันทุกอ่ะทุกวันคือวันแม่ของพวกเรานะครับผมอย่าลืมบอกรักแม่กันนะครับ
เห็นไหมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ไอ้พี่เปิดเปิดสองคนหน่อยนะ